สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับแอดป๊อกเอาชุดระบายความร้อนด้วยน้ำแบบ 3 ตอนมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆเคยแบบสงสัยไหมครับว่าเอ้ยถ้าเราอยากได้ชุดน้ำระบายความร้อนดีๆ แล้วแบบเป็นชุดน้ำ3ตอนเนี่ยปกติแล้วเนี่ยผมเองนะครับก็คิดว่าชุดน้ำที่แบบเป็น 3 ตอนแล้วก็แบบมีไฟ RGB ที่พัดลมนะครับมีไฟ RGB ที่ตัวปั๊มน้ำเนี่ยโอ้โหราคามันน่าจะ 4-5 พันแล้วแบบโอ้ทำยังไงเราจะมี ตังค์ซื้อใช่ไหม แล้ววันนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับทางยี่ห้อ Tsunami เนี่ยมีชุดระบายความร้อนด้วยน้ำ3ตอนมีไฟ RGB แบบครบครันเลยนะครับสามารถปรับผ่านซอฟต์แวร์ได้ในราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงนะครับ บอกเลยว่าราคาเนี่ยเพียง 2,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับไม่เกิน 3,000 ผมรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ 2,300 2,500 นะถือว่าเป็นชุดน้ำที่ราคาค่อนข้างคุ้มค่าแล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยดีเลยแหละนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูการทดสอบด้วยนะครับวันนี้นะครับแอดป๊อกก็จะมาทดสอบกับตัว CPU Intel Core i9 Gen 10 รหัส K เลยเรามาดูซิว่าชุดน้ำราคาประมาณ 2,000 ต้นๆเนี่ยที่เป็นแบบ 3 ตอนมันจะระบายความร้อนดีแค่ไหนนะครับมันจะไว้ใจได้ไหมเดี๋ยวเราจะมารับชมกันเนาะโอเคครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรูปร่างหน้าตาการออกแบบการดีไซน์แล้วก็มาประกอบชุดน้ำตัวนี้กันแล้วเรามาทดสอบการระบายความร้อนกันดีกว่าว่าจะดีแค่ไหนนะกับชุดน้ำ Tsunami ราคาประมาณ 2,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับแล้วก็มาดูรายละเอียดชุดน้ำ3ตอนของยี่ห้อ Tsunami กันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปดูอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับเรามาดูนี่ฟีเจอร์ด้านหน้ากล่องของชุดน้ำ Tsunami 3ตอนตัวนี้นะครับ ที่แบบเด่นๆเลยนั่นก็คือตัวชุดน้ำของทาง Tsunami ตัวนี้นะครับรองรับการควบคุมไฟผ่านเมนบอร์ดนะไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ดของ MSI ASRock ASUS นะครับสามารถรองรับได้อย่างสบายๆเลยหรือเราสามารถไปซื้อตัว controller แยกของทาง Tsunami เนี่ยชุดน้ำตัวนี้ก็รองรับเหมือนกันนะนี่ครับบอกว่าเป็นไฟ RGB ที่แบบสามารถปรับได้หลากหลายโหมดเลยทีเดียวนะแล้วก็รองรับตัว CPU ที่กินไฟหนักๆได้อย่างสบายๆนะผมสามารถเอาไปใส่กับ Intel Core i9 ได้อย่างชิลๆเลยนะกับตัวชุดน้ำ3ตอนตัวนี้นะครับเป็นชุดน้ำราคาประหยัดเพียง 2,000 ต้นๆแต่สามารถ เอาไประบายความร้อนตัว CPU i9 ได้อย่างสบายๆนะเดี๋ยวยังไงแอดป๊อกจะมาทดสอบกันให้ดูด้วยนะครับเผื่อใครแบบเอ้ยมีงบไม่เยอะเนี่ยเอางบไปลงตัว CPU เอาไปลงการ์ดจอหมดแล้วแต่อยากได้ชุดน้ำที่แบบราคาถูกๆคุณภาพดีๆเนี่ยเรามาดูกันว่าตัวนี้จะโอเคหรือเปล่านะครับนี่หลักๆก็มีประมาณนี้เนาะรายละเอียดชุดน้ำตัวนี้นะครับ จะเป็นประกัน1ปีนะครับเสียดายจริงๆเนาะน่าจะประกันสัก 2-3 ปีเนาะ โอเคครับส่วนชั่วโมงการใช้งานนะครับก็ประมาณ 50,000 ชั่วโมงนะครับส่วน เสียงนะครับก็น้อยกว่า 25 เดซิเบลนั่นเองนะครับ ในส่วนของรอบพัดลมนะครับมีบอกไหมนะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า ตัวนี้บอกรอบพัดลมหรือเปล่า ตึ๊ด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  ปั๊มใช่ไหม ตัวนี้ไม่เห็นบอกรอบพัดลมนะครับเดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดอย่างอื่นกันก่อนเนาะส่วนตัว ชุดน้ำตัวนี้นะครับสามารถรองรับซ็อกเก็ต AMD เนี่ยสามารถใส่ตัว CPU AMD ได้แทบทุกรุ่นเลยนะส่วน Intel นะครับใส่ได้ 2066 ถึง 115 แล้วก็ X นะครับก็ใส่ได้แทบทุกรุ่นเหมือนกันทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ โอเคส่วนรายละเอียดต่างๆก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมี รายละเอียดปลีกย่อยตรงนี้นะครับจะเป็นเมนูภาษาไทยนะครับนี่โอเคตัวนี้ก็จะเป็นบอกว่า ตัว พัดลมนะครับหมุนประมาณ800ถึง 1,600 รอบนั่นเองนะครับหลักๆก็มีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของ รายละเอียดตัวชุดน้ำกันเลยดีกว่านะว่าเขามีอะไรมาให้เนาะส่วนในกล่องเนี่ยนะครับในกล่องผมจะเปิดให้ดูว่า แพ็กเกจมันเป็นยังไงก่อนที่จะไปดูนะครับนี่นะ ในกล่องนะครับก็จะมีในส่วนของคู่มือนะครับคู่มือนี้คือแบบดีมากๆเลยนะจะเป็นคู่มือเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็บวกภาษาไทยด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ ก็สะดวกสบายมากๆเลยต่อไม่ยากนะครับเปิดคู่มือแล้วดูตามภาพสามารถ ประกอบได้เลยชุดน้ำนี้ประกอบง่ายนะดูตามคู่มือนะครับแล้วก็จะมีที่รองกันสะเทือนมาให้นะครับแล้วก็แต่ละอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพัดลมตัวบล็อกน้ำแล้วก็ตัวหม้อน้ำนะครับเขาก็จะมีถุงห่อมาให้นะครับตอนนี้ผมแกะออกมาหมดแล้วนั่นเองนะอ่ะ เดี๋ยวแถมอีกนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวผมจะมาอ่าน ฟีเจอร์ที่เขาแบบมีมาให้ดีกว่านะครับไหนๆเขาก็แบบอุตส่าห์แปลไทยมาให้แล้วนะครับแต่ผมจะลอง อ่านให้เพื่อนเข้าใจกันดูดีกว่าว่าไอ้ฟีเจอร์ภาษาไทยเนี่ยเขาเขียนมาอะไรยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็จะบอกว่า รองรับการระบายความร้อนสูงถึง 250 วัตต์นะครับก็รองรับ CPU ที่กินไฟหนักๆ CPU ที่มันร้อนๆนะครับอย่างเช่นพวก Core i9 เนี่ยก็สามารถรองรับได้เช่นกันนะครับเหมาะสำหรับนักเล่นเกมมืออาชีพประมาณนี้เนาะ ส่วนในเรื่องของปั๊มน้ำนะครับก็ประมาณว่าทำออกแบบมาดีระบายความร้อนดีนะครับแล้วก็ส่งเสียงต่ำนั่นเองนะครับส่งเสียงต่ำแต่ประสิทธิภาพ การระบายความร้อนที่สูงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของท่อระบายความร้อนนะครับทำจาก วัสดุพิเศษนะครับป้องกันการพับการงอป้องกันการรั่วซึม <laughs> ป้องกันการรั่วซึมมีความปลอดภัยตามมาตรฐาน นะ ต่อมาผมในส่วนของแผงระบายความร้อนจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับออกแบบโดยใช้ E-shape เงียบเชียบระบายความร้อนได้สูงนั่นเองนะผมก็จะเป็นในส่วนของหม้อน้ำนะครับระบายความร้อนดีแล้วก็ในส่วนของเสียง น้ำต่างๆเนี่ยนะครับจะเป็นเสียงค่อนข้างเงียบนะครับแต่ก็ระบายความร้อนดีอะไรประมาณนี้ นะครับแล้วก็สามารถซิงค์เข้ากับพวกเมนบอร์ดต่างๆได้นะอ่ะโอเคครับเราหลักประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวพัดลมกันเลยนะครับนี่อันนี้คือหน้าตาพัดลมนะครับจะเป็นพัดลมสีขาว ขุ่นๆนะครับ ก็จะให้เวลาเราเปิดไฟเนี่ย สีไฟมันจะสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ สีไฟมันจะกระจายตามใบพัดพัดลมได้ค่อนข้างดีนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นฐานยางเอาไว้รองด้วยนะครับ ช่วยลดการสั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็ในส่วนของสายไฟพัดลมนะ มันก็จะมี 2 สายนะครับ สายแรกจะเป็นสายทำให้พัดลมหมุนนะครับ ส่วนสายที่ 2 ก็จะเป็นสายไฟ RGB นะครับ เอาไว้ sync พวก กับเมนบอร์ดเอาไว้ sync กับตัว controller นั่นเองนะ ต่อมาครับสายตัวนี้จะเป็นสายตัว Y นะผมสาย 3 ออก 1 นั่นก็คือ นี่ครับสายแรกก็คือเสียบพัดลม 1 สายที่ 2 เสียบพัดลม 2 สายที่ 3 เสียบพัดลม 3 นะครับ ก็จะเป็นสายทำให้พัดลมหมุนนั่นเอง แล้วก็ไอ้ปลายสายตรงเนี้ยนะครับ เอาไปเสียบที่ตัวแฟนที่ตัวเมนบอร์ดนั่นเองนะครับ มันก็จะช่วยประหยัดพอร์ตการเชื่อมต่อพัดลมนะ ต่อมานะครับในส่วนของ 2 อันนี้ก็ไว้แบบเผื่อในการ ติดตั้ง controller ของทาง Tsunami นะครับ เอาไว้ควบคุมผ่านกล่อง controller นั่นเองนะผมผ่านรีโมทคอนโทรลนะ ในส่วนของสายเนี่ยในคู่มือก็จะมีบอกนะครับว่าต้องติดตั้งยังไง เนาะต่อมานะครับในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นพวกซ็อกเก็ตพวกน็อตต่างๆนะครับ เอาไว้แบบยึดเกาะกับตัวเมนบอร์ดนะนี่ครับเขาก็จะมีครบเลยทั้งตัว AMD แล้วก็ Intel แล้วก็ จะแถมซิลิโคน Tsunami แบบเกรดธรรมดาให้เรานะครับ ถ้าอยากให้ระบายความร้อนดียิ่งขึ้นนะครับ มันจะระบายความร้อนดียิ่งขึ้นประมาณ 10-15 องศาเลยนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนซิลิโคนที่แบบเป็นเกรดดีกว่านี้นะครับ มันจะระบายความร้อนดีมากๆเลย ผมแนะนำเนาะให้เพื่อนซื้อชุดน้ำ Tsunami ตัวนี้มานะครับ แต่ไม่ต้องใช้ตัวซิลิโคนที่เขาแถมมาให้นะครับ ให้ไปซื้อตัวซิลิโคนแยกที่แบบเกรดดีๆหน่อย มันจะช่วยให้ตัวชุดน้ำตัวเนี้ยมันระบายความร้อนแบบดีมากยิ่งขึ้นเลยแหละนะครับเนาะ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ชุดน้ำกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับเรามาดูใกล้ๆกันเลย นี่ครับปึ๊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 บนี่ครับ ตัวสายยางนะครับจะเป็นแบบพลาสติกนะ เป็นพลาสติกแบบ แข็งๆนะครับนี่เป็นพลาสติกแข็ง นะครับ แต่ก็สามารถยืดหยุ่นได้นะครับ ยืดหยุ่นได้ มันจะไม่ได้แบบเป็นพวกสายถักนะครับ แต่ผมอยากให้มันแบบเป็นสายถักมันดูหรูมันดูค่อนข้าง แพงกว่าตัวแบบนี้นะครับเนาะผมคิดว่า ตัวนี้มันใช้ไปนานๆผมไม่รู้ว่าเหมือนกับว่ามันจะเปราะไหมนะครับ อันนี้ก็รีวิวตามความรู้สึกนะครับเนาะโอเคต่อมาในส่วนของ หม้อน้ำนะครับ ในส่วนของฟิน ตัวหม้อน้ำเนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้ดีค่อนข้างเรียบเลยนะครับนี่ ดิฟื้บเลยดิเห็นหมดเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักแบบว่าแบบเบาๆเบามากๆเลยนะครับโอเค ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวบล็อกน้ำกันนะครับบล็อกน้ำก็แบบเบาหวิวเลยแหละเบามากเนาะ นี่ครับในส่วนของฐานจะเป็นฐานทองแดงนะครับ ช่วยให้การถ่ายเทความร้อนได้ดียิ่งขึ้น นะครับแล้วก็ในส่วนของการติดตั้งตัวบล็อกน้ำครับอย่าลืมด้วย พอเราจะติดตั้งบล็อกน้ำเข้ากันกับตัว CPU อย่าลืมลอกตัวนี้ออกด้วยนะครับ เพราะว่ามีหลายคนแหละลืมลอกตัวนี้ออกแล้ว รู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันร้อนจังนะครับ ก็ต้องเช็คตรงนี้ด้วยเนาะนี่ครับ ในส่วนของตัวบล็อกน้ำก็จะมี สายมาให้2สายนะครับเรามาดูกันว่ามีสายอะไรบ้าง สายตรงนี้นะครับสายที่ทำให้ตัว บล็อกน้ำทำงานนะครับนี่ก็เสียบตรงแฟนก็เสียบตรง CPU fan หรือว่าตรงปั๊มก็ได้นะครับนี่ตรงเมนบอร์ดมันก็จะมีบอกอยู่เนาะ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสายควบคุมไฟ RGB นั่นเองนะครับจะมีในส่วนของหัวตัวผู้กับหัวตัวเมียนั่นเองนะสามารถเปิดดูคู่มือได้เลยนะครับโอเคเรามาดูในส่วนของหน้าตาของตัวปั๊มน้ำกันเลยนะครับหน้าตาตรงนี้เนาะตรงขอบนะครับมันจะเป็นสีขาวใสๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของไฟ RGB 1 จุดนะครับแล้วก็อีก1จุดนั่นเองก็จะเป็นตรงนี้ครับเป็นโลโก้ คล้ายๆนกฟินิกซ์นะครับมันก็จะมีไฟ RGB ด้วยโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการประกอบชุดน้ำแล้วเราก็จะมาทดสอบกันกับตัว CPU Intel Core i9 ว่าจะเอาอยู่ไหมกับตัวชุดน้ำ3ตอนของทาง Tsunami ที่ราคาไม่เกิน 2,500 นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปประกอบและมาทดสอบกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาทดสอบการใช้งานจริงๆกันแล้วนะครับกับตัวชุดน้ำ Tsunami 3 ตอนนะผมทดสอบกับตัว CPU Intel Core i9 10900K เลยนะครับเป็น CPU Intel ที่แรงมากๆแล้วก็ร้อนเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับผม overclock ไปที่ 5.3 GHz นะครับเรามาดูกันว่าชุดน้ำ3ตอน ซิลิโคนเดิมๆจะเอาอยู่ไหมนะอันนี้ก็คือผมเปิดโปรแกรม Core Temp ในการวัดอุณหภูมินะครับตอนนี้อุณหภูมิจะอยู่ประมาณ30 องศานะครับห้องนี้เป็นห้องแอร์นะครับเปิดอุณหภูมิอยู่ที่27 องศา เนาะส่วนชุดน้ำอยู่นอกเคสนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาชุดน้ำไปประกอบลงเคสนะก็บวกอุณหภูมิไปอีกสักประมาณ5 องศาถึง10 องศานะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้ห้องแอร์เนี่ยก็ประมาณ 5-10 องศา นะครับ โอเคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมแนะนำก่อนอื่นเลยนะครับถ้าซื้อชุดน้ำตัวนี้ไปแนะนำเปลี่ยนซิลิโคนนะครับจะช่วยให้การระบายความร้อนเนี่ยดียิ่งขึ้นมากๆเลยอันนี้ผมใช้ตัวซิลิโคนตัวเดิมนะครับแต่ผมได้ลองทดสอบเบื้องต้นแล้วถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับกับราคาประมาณ 2,000 ต้นๆเท่านั้นเองโอเคเรามาทดสอบกันเลยนะผมจะมากด Bench CPU เลยฟึบ อ่ะ ครับตอนนี้อุณหภูมิวิ่งอยู่ที่ประมาณ70 องศานะครับนี่ เราดูครับประมาณ70 องศา โอ้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับประมาณ70 องศานะผมอุณหภูมิสูงสุด ก็อยู่ประมาณ 76 องศาเท่านั้นเองก็ถือว่าเฮ้ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับ นี่ครับพอเราเบนซ์เสร็จแล้วใช่ไหมอุณหภูมิสูงสุดนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ76 องศานะครับก็ถือว่าโอ้ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด bench CPU ใหม่อีกสักหนึ่งรอบนะครับปุ๊บอ่ะเราจะมารอดูกันนะครับว่าอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ มาลุ้นกันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอนนี้อยู่ที่ multi-thread นะครับวิ่ง ทุก core นะผม20 core นะ ครับตอนนี้ การทดสอบอยู่ที่ Single Thread นะครับปึ๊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 บนะวิ่ง 5.3 นะครับ มาดูกันนะครับอันนี้ จะ bench เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณโอ้76 องศาถือว่าโอ้ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าโปรแกรมมันจะเอ๋อไปแล้วเดี๋ยวผมออกใหม่ก่อนนะครับเมื่อกี้มันเด้งไป115 องศาเลยเปิดโปรแกรม Hardware Info ให้เพื่อนได้ดูกันดีกว่าครับเนี่ยมันค้างอยู่แล้วนะครับงง ผมจะเปิดโปรแกรม Hardware Info นะครับ ปึ๊บดูเซนเซอร์ มาเทียบ โอเคครับตอนนี้อุณหภูมิ ตามที่เพื่อนเห็นจะอยู่ที่ประมาณ 30 นะครับประมาณ 30 27 องศาประมาณนี้เนาะส่วนแม็กซ์สุดก็อยู่ประมาณนี้ผมจะลองกดเบนซ์อีกสักหนึ่งรอบหนึ่งแล้วกัน ปึ๊บ รันแล้วนะครับตอนนี้อุณหภูมิจะวิ่งอยู่ประมาณ70 องศานะครับแถวนี้นะครับดูแถวตรงนี้นะครับ ปึ๊บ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  ก็รู้สึกว่าอุณหภูมิสูงสุดนะรู้สึกไม่เกิน80 องศานะครับ ทำได้ค่อนข้างดีนะครับทำได้ค่อนข้างดีเลยดีมากๆด้วยนะครับกับ ชุดน้ำ3ตอนราคาไม่เกิน 3,000 เนี่ยทำได้ดีมากๆนะ กดอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับเทสกันให้เห็นกันไปเลย นี่ครับ ฟืบอุณหภูมิยังไม่เกิน80 องศานะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะลอง เล่นเกม pubg ให้เพื่อนได้ดูกันดีกว่าว่า พอเล่นเกมแล้วเนี่ยอุณหภูมิจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับมาลองเล่นเกมจริงๆกันให้ดูด้วยนะ โอเคตอนนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วครับทดสอบถือว่าคุมอุณหภูมิได้ค่อนข้างดีเลยนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม pubg กันดีกว่าว่าพอเล่นเกมแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรตอนนี้เราก็มาทดสอบเกม pubg นะครับมาลองเล่นเกมกันจริงๆเลยว่าจะเป็นอย่างไรนะการปรับตั้งค่าเกม pubg นะจะเป็นปรับแบบ very low นะครับเพื่อทำให้ตัว CPU เนี่ยมันทำงานสูงขึ้นนะ โอเคอุณหภูมินะครับก็อยู่ประมาณ 50 ปลายๆถึง 60 ต้นๆนะครับห้องแอร์นะครับเนาะถ้าไม่ใช่แบบเป็นห้องแอร์แล้วก็อยู่ในเคสเนี่ยอาจอยู่ประมาณ 60-70 องศานะครับแล้วก็ความแรง CPU ตอนนี้จะวิ่งอยู่ประมาณ 4.9 5.0 นะครับประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะสรุปเลยละกันนะครับตัวชุดน้ำตัวนี้ก็ค่อนข้างคุ้มค่านะครับกับราคาค่าตัวไม่เกิน 3,000 บาทแต่สามารถ ใช้คู่กันกับตัว CPU ที่แรงมากๆเลยของตัว Intel นะตัว i9-10900K แถม Overclock ในการทดสอบอีกด้วยก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับทั้งการใช้งานทั่วๆไปแล้วก็การ Overclock สามารถคุมอุณหภูมิเอาอยู่ได้อย่างสบายๆเลย นะครับก็น่าสนใจเช่นกันนะกับตัวชุดน้ำตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่มีงบประมาณไม่มากแต่อยากได้ชุดน้ำที่ ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเลยตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพามาดูหน้าตาชุดน้ำกันใกล้ๆดีกว่าว่าตัวชุดน้ำตัวเนี้ยหน้าตาเป็นยังไงพอลองเปิดใช้งานแล้วเนี่ยไฟจะสวยแค่ไหนเรามา รับชมกันเลยครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาชุดน้ำที่เราใช้นะครับเป็นไงครับสวยงามไหมนี่3พัดลมนะครับไฟ RGB สวยๆแบบนี้เลยนะส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของไฟ ปั๊มน้ำนะเป็นไงครับสวยงามถูกใจเพื่อนไหมรู้สึกว่าจะเป็นไฟ3ชั้นนะครับมีชั้นนอกชั้นในแล้วก็จะมีในส่วนของตรงกลางนะครับจะเป็นโลโก้นกฟินิกซ์นั่นเองนะครับส่วนการปรับไฟนะครับต้องเลือกเมนบอร์ดที่รองรับการปรับไฟแบบ ARGB ด้วยนะครับไม่งั้นตัวชุดน้ำเนี่ยมันจะปรับไม่ได้หรือว่าอีกหนึ่งทางเลือกนะครับโดยการซื้อชุด controller ของตัว Tsunami มาปรับ นะครับโอเคการปรับตั้งค่านะครับอันนี้ผมใช้เมนบอร์ด ASRock นะครับบอร์ด ASRock เนี่ยพวกตระกูล Steel Legend เนี่ยนะครับสามารถ รองรับกับพวกชุดน้ำที่มี ARGB หรือว่าอุปกรณ์ไฟ RGB ที่แบบต้องการเสียบกับตัวพอร์ต ARGB เนี่ยสามารถ ใช้ได้เลยนะครับเราต้องโหลดซอฟต์แวร์มาใช้นะเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าซอฟต์แวร์ที่เราใช้เนี่ยเป็นตัวไหนนะครับ ซอฟต์แวร์ที่เราใช้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ นี่นะครับอันนี้นะครับก็คือหน้าตาซอฟต์แวร์ที่เราใช้นั่นเองนะครับก็ สามารถปรับโหมดได้เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับสีฟ้าเราจะปรับเป็นสีชมพูก็ได้นะครับนี่ ก็ลองผสมสีดูนะครับ นี่ครับประมาณนี้เนาะก็ มีโหมดต่างๆให้เราเลือกใช้นะครับนี่ครับ อันนี้ก็คือข้อดี ARGB นะครับสามารถ ปรับโหมดลูกเล่นได้เลยนะครับ ฟึบมาประมาณนี้นะครับโอ้โหแสงแสบตามากอันนี้คือผมปรับความเร็วแสงเยอะไปนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่สามารถควบคุมผ่านตัวโปรแกรมได้เลยนะครับก็ปรับตามใจที่เพื่อนชอบได้นะโอเคครับถ้าชื่นชอบชุดน้ำตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ตามพวกร้าน Shopee Lazada อะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าจะกดสั่งซื้อใต้ลิงก์ YouTube ของ adpok ก็ได้เช่นกันนะครับโอเคครับ adpok ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ